มาค่ะ ตำสาหร่ายทะเลขาวหรือสาหร่ายเจลิเนียม คักเลย ของแบรนด์กระตุม ของพี่ตุ่ม สาหร่ายตัวนี้เป็นสาหร่ายที่สะอาดและปลอดภัย 100% เด้อค่ะ เป็นสาหร่ายขาว ใส่เกลือ เพื่อป้องกันบ่ให้มีเชื้อรา กรุบกรุบ กรุบกรุบแบบนี้เลย แซ่บ บ่เค็ม สายรักสุขภาพ ต้องจัด มันแซ่บ ง่ายๆ นี่ ถุง 100 ถุงนี่ 100 กรัมนี่ 59 บาท ซื้อห้าห่อเนี่ย ห้าถุงเนี่ย เขาสิแถมฟรีห่อหนึ่งแล้วก็ส่งฟรีไปเลย วิธีเฮ็ดบัดนี้ ง่ายซะเหลือเกิน เอาสาหร่ายอันนี้ไปล้างน้ำจักสามน้ำสี่น้ำก่อน เสร็จแล้วก็เอามาน็อกในน้ำเย็น แช่ในน้ำเย็นเพื่อให้เขาฟูขึ้น บีบบักนาวใส่พร้อม จักครึ่งหน่วยหรือหน่วยหนึ่ง เอาไว้ 15 นาที แซลมอนคักๆ แล้วก็เอามาตำหรือยำสิเฮ็ดอิหยังก็ได้ สำหรับสายรักสุขภาพนะ มันเป๊ะ เดี๋ยวสิถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะ เก็บไว้นะ ถ้าแช่เย็นได้เป็นปี วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ ดีหลายแต่ว่าบ่มีสารกันบูด แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการนี่สูงค่ะ ตัวนี้ กรุบ มันไม่เค็ม ถ้าเฮ็ดถืกขั้นตอน แซลมอน ในสาหร่ายตัวนี้มันมีไฟเบอร์สูงค่ะ สามารถช่วยรักษาสิวได้ ป้องกันริ้วรอยในใบหน้าก็ได้ ช่วยในเรื่องการอักเสบค่ะ มีโปรตีนสูง สิไปเฮ็ดยำ สลัด หรือตำ ง่ายๆ 59 บาท ในถุงนี้จะมีสองห่อ แซ่บอะ กรุบๆ ดีป่ะ เข้ากัน เข้ากันไหม ตำเปรี้ยวหวานจักหน่อย เผ็ดๆ ใส่ไหลบัวพร้อม สั่งปุ๊บเขาส่งปั๊บ บ่ต้องไปรอเยอะแยะ อีหยังอะ แซลมอน แซ่บ เหมือนจะแช่น้ำฟูขึ้นฟูขึ้นโลด แซ่บ ใครสนใจจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ TikTok ปักตะกร้าเลยค่ะ เข้ากันดีดีไหม ตำเปรี้ยวหวานจักหน่อย แซ่บเผ็ดๆ เปรี้ยวหวาน <coughs> สะแมนเข้ากันคัก นี่เลย สาหร่ายทะเลขาวแบรนด์พี่กระตุม แซ่บ ราคาบ่แพงพร้อม 100 กรัม 59 บาท หนึ่งถุงนี้จะมีหนึ่งถุงใหญ่ๆ เนี่ยนะ หนึ่งห่ออันนี้นะ จะมีอยู่สองถุงอยู่ในนี้ แต่ถ้าคุณจะซื้อหนึ่งห่อเล็กก็ได้ อยู่ในนี้มันสิมีสองห่อ ห่อละ 100 กรัม คุณสิซื้อหนึ่งห่อก็ได้ ถ้าคุณซื้อสองห่อ คุณสิได้แบบนี้ไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เด้อค่ะ เฮ้ย แซ่บแฮงหลาย มื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ